<laughs> พี่ทองสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มีเด็กน้อยซนมากนะคะคุณแม่จะวิ่งจะขึ้นรถอย่างเดียวเลย เดี๋ยวคุณแม่เขาพยายามดึง โอ้ คุณแม่เขาจะดึงไว้นะคะ โอ้ยพิณทอง ดื้อมากๆเลย อาจจะขึ้นอีกแล้วดูสิจะขึ้นได้ในมือพ่อมีไม้เรียวแล้วนะ อยากไปเที่ยวค่ะหนูอยากไปเที่ยว โอ้ย
เรามาแต่ใส่ข้างที่ละเอียดละเอียด
ชื่อเขาเหรอ
เออ มาเลย
ขึ้นรถไป ขึ้นรถไม่โดดลงข้าง มันเป็นลงด่างอยู่ลงด่างก็โดดลงขาง ว่าดึงไว้จน
ดูดู
แหม
<laughs> ขึ้นได้แล้วนะ
ถอยถอย
เฮ้
แน่แน่ ถอยถอย
มีสะดุ้งด้วยนะด้วย สะดุ้งแต่ไม่กลัว
เท่าไหร่ดีพอดี
400 3 4 3 4 3 4ได้ยาที่ขาไปตาม
ตามโมกบก็ได้ เราบอผ่าปู เจ้ายังปูเวลาลงจะลง มันจะเริ่มปูก่อนเลย
นักเลย
นักเลย
มันก็รอดละ หนีหนี อย่าอย่า แน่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 
พอตีพอตี
เออเรียนแห้ง
ต้องเอาน้ำล้าง
น้ำออก ไม่ออก
แป๊บนึง
แล้วพ่อไปไหนก็ไม่รู้โอ้ ที่ไม่อยู่
ฝนตก
มันออกก็ไม่ได้ทีเนี้ย
เล่นทุกอันจริงๆนะคะ คุ้มเลยหนูปิ่นนี่ทรายก็เล่นคุ้มลูกบอลก็เล่นคุ้มตุ๊กตาก็เล่นคุ้ม ว้าย ชอบ คุณแม่ ความรู้จะหันมุมไหนเลย ติดแล้ว
มาสู้มันยังไงกันมันดังห้อง
ว่าอะไรติดปะ อืม